มองว่าขับเองจะลนกันน้ำอ่ะนั่นแหละ
รันมาเรือเราเร็ว
ทำไมหรอ
เอาแล้วรันทำตูดทำตูดเปียกแล้วอ่ะจะขึ้นเรือยังไงอ่ะ
แล้วก็เปียอยู่แบบนี้
เอาลงประมาณแค่นี้เลยครับน้ำไม่ลึกครับ
แล้วก็ ก็เป่าเลยนะ
ให้มันพอนั่นลึกอ๋อโอเค
ครับ อ้าวข้างหน้าเลยครับ
ตูดอุ้ย
คนหนุ่มหน่อย
เราได้ใช้ขอน
ตูดเปียกได้เลยถ้าน้ำเข้าใช่ไหมเรือนี้
ครับเรือนี้ยังไงก็เปียกครับ
ทำไมทำไมฝั่งนู้นเขาพายแบบสบายใจกันจังเลย
เราได้ใช้คอนนั่นแหละ
นั่งขยับขยับมานี่อีก
เราได้ใช้ขอนนั่นแหละ
เอาไปข้างนอกนู่น
แล้วเราจะให้แม่นั่งตรงไหน
โอเค
โอ้ยดิฉันจะ
อุ้ยมันจะยุบไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
ใช
สี่เจ็ด่ ก็สิบห้าสี่เจ็ดนู่นเลยนะสิบเจ็ดสี่เจ็ดนั่นนะก็ลง
ใช่
เนี่ย
ค่อยพายก่อนพายไปนู่นก่อนค่อยลง
อะไรจะลงแล้วเหรอ
ไม่จะจะหล่น
น้ำตื้นวันนี้ปกติน้ำลึกกว่าพี่มาน
ไม่
อย่าพึ่งอลานอย่าพึ่งลง
จะจะหล่น
จะเล่นน้ำเหรอ
เรือใส
เฮ้ยมีเม่นหรือเปล่า
ใช่กัน
กลัวอะไรนะ
เอ้ย ลงจริง
ลาน ลานมีเม่นเปล่า อย่าเหยียบนะเดี๋ยวโดนเม่น
อะไรหรอ
แกไม่กลัวเลยเนาะฉันกลัวจะตาย
ไม่เคยไปเกาะนู่นเทีย
ไปทาง ไปทางนู้นก็ได้เนาะ
ไหนเคยไปไหม
ตรงอ่าวตรงอ่าว
ไอ
หมี
เห็นไม่เห็นมีเลย
ทำไมเรือปะป๊าหมุนนะ ย้อนแสง
เหมือนอินเตอร์สเตลล่า
ลุงกิมชอบไหม
เหมือนอยู่ในอินเตอร์สเตลล่า
แต่ว่าวันนี้น้ำลงเสียดาย
มีมีมีดอกไม้ทะเลไหม
แต่ฟ้าใสไหม
ฮะ
มีไหมดอกไม้ทะเล
วันนั้นที่เข้ามาฟ้า
ฟ้าบ่นแต่ว่าน้ำเยอะ
มีมีดอกไม้ทะเลไปกันนะ ไปกันหน่อย
จะลงตรงนี้เลยเหรอมีแต่สาหร่ายฮะ มีแต่สาหร่ายเปลือกหอย มีปลิงมีเปลือกหอย ลงไปที่ ตามเข้าไปดีกว่า
ขอเรือเรา <laughs> ของเราเรือ
อันนั้นยกล้อด้วยนะยกล้อนิดนึง
ของเราเรือเราลกเยอะ
ว่าจะช่วยแต่ว่ากลัวไปคนละทางด้วยแบบ
อะไรถ้าปล่อยลงไปก็คือหายไปเลยนะ
อย่าถ้าอย่าข้าวมาร้อนน้ำ
อ๋อ นี่ข้างล่าง เห็น เห็นอะไรนะเขาเรียกปะการงปะการัง สารงสาหร่ายปะการงปะการังนะฮะ
เรือเราเกิน
โอ้ยในเรือก็เห็นนะมันเห็นทะลุเรือด้วย โอ้ย อุ้ยมีปลา
ไหน
ป้าเห็นปลาสีดำเมื่อกี้
ไหน
นี่ดูดีๆดูดูผ่านเรือก็ได้มันจะเห็น
จริงๆด้วย
นั่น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  สีดำสีดำสีดำนั่นนั่นนั่นไปแล้ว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 
มันเล่นไงเมื่อกี้
เขียวปัดเลย
เออน้ำเขียวเลยแล้วมันก็ไม่เห็นพื้นเลยอะ
นี่ลึกมากนะเนี่ย
มองไม่เห็นพื้นเนี่ยน่ากลัว
ว่าเมื่อกี้ว่าอะไรนะมิว
พอมันมันมีคลื่นจากข้างนอกนะเข้ามาตรงนี้น่ากลัวนิดนึง
เมื่อกี้ว่าอะไรนะมิว
ค่ะ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะมิว
โอ้เขียวปัดเลย
เขียวปัด
เข้าใจไหมคำว่าเขียวปัด
มันน่าจะเป็นแค่ทรายมั้งมันมันมองแบบไม่เห็นอะไรอ่ะ
แต่เขียวมากเลยนะ
อุ้ยมันเขียวแบบน่ากลัวเลยนะ
เราไม่เคยไปตอนแรกเราอยากไปเกาะลูกเกาะลูกก็ไกล
อยู่หลอนๆอยู่นะมัมมัม
ริมริมทะเล
ไปเกาะที่มีหินนะไหม
มอง
แต่ดีนะว่าน้ำมันไม่มีคลื่นนะวันนี้นะ
อันนี้คือไม่มีหรอเรือเราโยกอยู่นะ
นั่นอะไรนั่นศาลาหรือเปล่า
ใช่
อ๋อ
เพราะฝั่งนี้มันค่อนข้างจะย้อนแสง
ใช่พี่กิมต้องเฮ้ยพี่จะพี่ดินต้องถ่ายให้ตีฝั่งฟ้าฝั่งน้อง สวยเลย
ปะการังอยู่เลยว่านั่นดิ
ปะการังครับ
ปะการังอยู่ พอพายเรือแล้วก็โซแล้ว
มีแต่ปลาไอ้นั่นนะดำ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 เล็กๆอ่ะ
เราชอบ feeling แบบอะไรรู้ไหม feeling แบบประมาณว่าสงบ แล้วก็ธรรมชาติ
ง่วง
สงบหรือง่วง
ง่วงต้องจอดเรือนอนเหมือนไอ้บ่าวเมื่อกี้
ไปพายคนเดียวไปไหนแล้ววะ
ขึ้นวิจัยบนเกาะ
ตื้นเธอเอาข้าผ่าเอาขา
ป้ารับด้านนั้นเดี๋ยวเราบังเหก
เอา
แล้วบินทะเลหนาวไหม
มาจับมือป้าไหม
จับอยู่
ป้าแม่เอามาให้แม่หน่อยเดี๋ยวแม่ไป
อย่าบนหิน
ขึ้นไปก่อนแล้วขึ้นไปหา
ระวังบาดระวังบาด
อย่า
ได้มาทางนี้
เว้ยขึ้นไปด้วยดีวะ
มันคือผู้ประสบภัย
มันมีอะไรบ้าง
มีมีเนินโล่งๆ ที่อยู่ในนี้เหรอ
เดี๋ยวกลับบ้านก่อน
ต้นอะไรนะเขียวๆนี่ต้นอะไรไม่รู้อ่ะ
ตัวสีเดียน รู้จักตัวสีเดียนไหม
ไม่รู้จัก
อะไรเหรอ
ลั่นปูปู
อะไรเหรอ
ปูปู
ไหน
นี่
ไหน ไหนล่ะ
นี่
ไหน
เอ้ย
คุยไอ้เจ้าปูไอ้เจ้าปูอยู่ไง
เจ้าปูเจ้าปู
นายมันอยู่นี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหลบใต้นั้นละ
รู้เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้รับชาเฮที่ไม่ไม่ได้มาถ่ายรูป
จะมาวิจัย
แล้วว่าพูดกันก่อน ลานเอ้ยยะ
นั่งลงไป
เก๋
ไม่กล้าทำหน้าเศร้าเลยพอเห็นอารันอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยากมาด้วย ติดติดติด น้องถืออันนี้ไปตา
เราไปเทียบกับ มันมีรูป
น้องเรามาสะดุดเรามาสะดุด
ตอนนั้นแต่
โอ้ยนั่งได้นะเธอ ลานไปยืนตรงต้นไม้เร็ว
ลันมาเร็วตรงนี้
เรากำลังจะถ่ายรูปหมู่กัน
เอาตอนนี้ ปล่อยไปดินเดี๋ยวโดนแม่มันด่าเราลูกมา
นี่เข้ามาเลย
หนึ่งสองสาม วิดีโอถ่ายไปแล้ว
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปแคปเอา
ถ่ายรูปตรงนี้สรุป อย่าวิ่ง อย่าวิ่งอย่าวิ่ง ถ้าน้องล้มปุ๊บน้องเจ็บเลยเจ็บแผลเลย
จะ จะจะจะโดน
อ่านั่นเลย
จะโดนปะการังขวนอ่ะ
ก็บอกว่าอย่าวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง
จะไม่โดนจะโดนไป
แล้วอย่ารีบลงเลย ช้าๆลงไปเลย
โอ๊ย
นั่นไหนรีบจัง เจ็บเหรอ อย่ามีการมีการเช็คดู
เธอนั่งอยู่ในนั้นไม่ลงมาเลยเหรอ
ขึ้นไปแล้วมันลงขึ้นยาก
ยังไม่ดูมามาอ่ะ
เปียก
ลงครีมระวัง
ข้างบนมีอะไรบ้างอะ
มีรูปปั้นมีมีรูปปั้นเป็นโลกไพศาล
จ้าดึงเรือมาหาป้าหน่อยครับ
โอเค
ไปไหม
ฮานี่
หมุน หมุนไปทางนู้น ฮ่า
ไปไหนต่อ
เข้าฝั่งเหรอ
กี่โมงแล้วนี้ ห้าครึ่ง
เราออกกันมากี่โมง
สี่ห้า
พอดีเลย
อุ้ยสี่ห้าก็พอดีชั่วโมงแล้วเหรอนี่ มัม ขอน้ำดื่มหน่อยมัมมัม
เป็นวิดีโอแล้วเดี๋ยวค่อยไปแคปรูปเองใช่ไหม เธอถ่ายวิดีโอแหละดี
มันเบลอไหมอะเวลาถ่ายวิดีโอแล้วไปแคปรูปอะ
ก็
เอาจังหวะเลื่อนที่มันไม่เบลอไง
ไม่ถ่าย frame rate สูงไม่เป็นไร วิหนึ่งได้ประมาณ
งั้นจะยื่นโทรศัพท์ให้
จะส่งมาเป็นวิดีโอเลยนะเพราะว่าจะได้เอาไปลงใน CapCut
อะไรอะ
ลง TikTok
ตังแค่นั้นเองเหรอ
วิวสวยจังวันนี้ เอาฝนโปรย ภูเขาวิวสวยวันนี้ วิวสัน ฝนโปรย ลงเรือก่อนนะนะ
เวลาเรามองไปเราจะได้เห็นครับ
อ๋อ
อ๋อเพราะมันใส
ตัวนี้ ครับ เพราะว่าเผื่อเรือเราไป
อ๋อ
หลุด
นู่นครับ เราจะได้
อ๋อมันจะมอง
ส่องกล้องดูว่าอยู่มุมไหนมุมไหนอย่างนี้ครับ
มันจะมองไม่เห็นเลยว่าอยู่ตรงไหนอ๋อ
ไม่ถามเขาว่าเอาไว้ทำอะไรเขาบอกเอาไว้เห็นเรือวะ
พอเรือมันจมตัวนี้มันจะช่วยครับทุ่นนะ
อ๋อมาอ๋อ
ไอ้สีส้มๆนี่เหรอ
เรือมันจะไม่จมด้วยครับ
อ๋อมันจะไม่ให้เรือจมด้วย
ครับ
เพราะว่ามันไม่เหมือนกับเรือนู้นเพราะนี่พอคลิกพลิกมันจะ
พลิกมัน
มันจะลงไปเลย
ครับมันจะลงไปเลยครับ
แต่อันนู้นพลิกยังไงก็ไม่มันก็ไม่จม
ได้แรงดีนะแต่ว่า ลุงคิมเอาสมบัติมาเต็มหมดเลย
ฉันก็นึกว่าแบบว่า
เตรียมพร้อมไงจะเล่นน้องเล่นน้ำ
ไม่เล่นได้เลยปกติแต่ว่าไอ้นี่ไงน้ำมันน้ำมันลงวันนี้
อ่ะพี่จับไว้ให้แล้ว
น้ำลง
ดูมหัศจรรย์มาก
เต็มเลยครับ
อ๋อ
เลยอ่ะ
ที่ยังไงนะ
น้ำมันอะไรอ่ะ
ที่เราเห็นมันโขดหินน่ะที่เป็นน้ำตาล
ดีนะเนี่ย ดีนะที่มันยังไม่ขึ้นมา
โอ้
แต่ว่าถูกเก็บแล้ว
ฉัน
นี่ดูน้ำหยดมาติ้ง
ฉันเลยเตรียมมาเปลี่ยน
ลันเอาเอาที่พายให้นาเร็ว
เอาเล่นก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ไป
แกเราไปกินปลาร้าด้วยเหรอ
พี่กินมีปลาร้านี่ไง
เฮ้ยถอดเสื้อคืนเสื้อด้วย เอาหมิวไม่ล้างขาล้างตัว
หรือไม่ล้างตัว
คิดว่าต้องไปล้าง
ลุงคิม
ไม่ไม่ให้แกไปเปลี่ยนผ้า
ทำในที่คนอื่น
เขาน่าจะเป็นญาติหรือเปล่า
กำลังก่อสร้าง
ญาติญาติเขาหรือเปล่า
เป็นไปได้ไม่งั้นไม่มีทางหรอก